เนวาน่าเมโมเรียลพาร์คร่มรื่นมากๆต้องบอกว่า สดชื่นภูมิอากาศก็ไม่ได้ว่าเย็นนะคะแต่ว่าพอมาอยู่ในที่แห่งนี้แล้วเนี่ย มันเย็นโดยปริยายดูสิ มันได้ความรื่นรม มันเหมือนได้ความสุนทรี วิวทิวทัศน์ ครบทุกอย่าง ไม่แพ้การไปทะเลเลย หลังจากที่ได้ทำพิธีแซกีไปแล้ว ตุ๊กได้มีโอกาสกลับมาที่เนวาน่าเมโมเรียลพาร์ค ประมาณเดือนถึง2เดือนครั้งหนึ่งนะคะซึ่งได้กลับมาไหว้เทพเต่ามังกรแล้วก็กลับมาไหว้ที่ ตรงแปลงแซกีของตัวเองเพื่อเพิ่มพลัง แล้วแปลกมากค่ะในแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าตั้งใจมาทุกครั้งนะคะ จะมีเหตุบังเอิญที่มาแถวนี้ ใกล้ๆแถวนี้แล้วเหมือนอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เรานึกได้และดึงดูดเราเนี่ย ให้กลับมาที่นี่ค่ะ และกลับมาทุกครั้งก็จะได้พลังบวกกลับไปเต็มๆดูสิคะว่าแดดจ้าขนาดนี้ ลมเย็นขนาดไหนไม่มีเหงื่อเลยสักเม็ดหนึ่งมาแล้วอยากจะนั่ง เอื่อยเฉื่อยรับพลังเพราะทุกครั้งมาแล้วกลับไปมีอะไรดีๆ ทุกที ตุ๊กต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่ผ่านซุ้ม รั้วของโครงการเข้ามาเนี่ยทุกครั้งที่เข้ามาในนี้เนี่ยจะได้รับพลังเต็มๆบอกเลยว่ามันมีความสงบในจิตใจแล้วก็มีความ ร่มเย็น แล้วก็มี วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม มันจะต้องเหมือนกับคำที่ซินแสหลายๆท่าน confirm เลยนะคะ ว่าผืนดินพื้นที่แห่งนี้เนี่ย ตั้งอยู่บนที่ที่มีฮวงจุ้ยที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่กลับไปมันจะได้รับแต่พลังบวก เพิ่มพลังให้เราเต็มๆค่ะ และนอกจากพลังงานบวกที่ได้รับจากฮวงจุ้ยดีๆของสถานที่แห่งนี้แล้วนะคะอีกหนึ่งสิ่งที่ประทับใจมากก็คือเจ้าหน้าที่ของโครงการนี้แหละค่ะ เจ้าหน้าที่ทุกท่านจะให้ความเอาใจใส่ดูแลเสมือนหนึ่งว่าเราเป็นญาติคนหนึ่งเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งไม่ใช่เฉพาะตุ๊กที่เป็นวิยดาโกมารกุลณนครนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านไหนก็ตาม ทุกคนที่นี่น่ารักมากค่ะ นี่แหละค่ะมันคือพลังงานบวกที่ได้รับจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ในยุคโควิดแบบนี้นะคะ งานตุ๊กหยุดนิ่งเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเมื่อไหร่จะได้ร้องเพลงอีก แต่บอกเลยว่ามันไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าตุ๊กได้พบกับโอกาสดีๆ ได้พบกับสิ่งดีๆ ได้พบกับผู้อุปถัมภ์ดีๆ ที่หางานแปลกๆ มาให้ตุ๊กทำเพราะเขามองเห็นความสามารถที่ตุ๊กมีด้านอื่นที่ไม่ใช่ร้องเพลง โอ้โห ตรงนี้แหละค่ะ มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตเลยทีเดียวนะคะ เมื่อเราได้พบกับสิ่งดีๆ แน่นอนค่ะ พลังบวกมันทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็ง พร้อมเผชิญปัญหา แล้วก็แก้ไขปัญหา แล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งดีๆ ต่อไปได้อีกมากมายเลยค่ะ ถ้าใครอยากศึกษาศาสตร์แซกีไม่ต้องถามตุ๊กก็ได้ค่ะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ของ NirvanaMemorialPark ได้เลยค่ะ ทุกท่านจะให้ความกระจ่างในเรื่องต่างๆของศาสตร์แซกีซึ่งมีมาหลายพันปีเลยทีเดียว ว่าให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างค่ะ